สนับสนุนโดยน้ำสมุนไพรดากอนไทเกอร์เป็นเครื่องดื่มที่กำลังมาแห้งในไทยและ เอ อี ซี มีส่วนผสมจากสมุนไพรกว่า สิบสาม ชนิด ราคามีแพงเป็นมิตรต่อคนจนจัดจำหน่ายโดยบริษัทมังกรฟ้าจำกัด สนใจสั่งซื้อทั้งฝั่งลาวและฝั่งไทยข้อมูลติดต่อตามหน้าจอ สบายดีพี่เพื่อนเนโซนี้มาฟังข่าวต่างประเทศเริ่มต้นกันที่ประเทศอังกฤษผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอ็กเตอร์ระบุว่าการดมตดมื้อละน้อยสิสามารถป้องกันได้สารพัดโรคเครื่องบินของประเทศเมียนมาตกมีทหารเสียชีวิตและบาดเจ็บรวมห้าคน และมาที่ประเทศจีนสังคมโหดอีแล้วสาวน้อยตบกันแก้เซอร์โซนมแซ่กันว่อนเน็ตอีแล้ว แต่ก่อนสิมาฟังข่าวฮับส้มโฆษณาก็จะน้อยโซนี้สนับสนุนโดยกาโก้บาร์บีคิวมีโปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับสาวๆที่มากันสี่คนขึ้นไปฮับทันทีเบซี่แก้วและผู้บ่าวซื้อเบครบแปดแก้วฮับไปเลยสองแก้ว มาส้มข่าวกันต่อผลการวิจัยของนักวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเอ็กซ์เตอร์ดรมาร์คบูดได้ระบุว่าการดมตดมื้อละน้อยนั้นเสียและสุขภาพดีป้องกันได้สารพัดโรคเพราะกลิ่นของตดนั้นมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่ถูกผลิตขึ้นจากกระบวนการย่อยตามธรรมชาติในร่างกายมนุษย์และเป็นกุญแจสำคัญในการไขปัญหาสุขภาพสามารถบำบัดและปกป้องโรคได้หลายโรคมีว่าสิเป็นลดผ่อนความเสี่ยงของโรคมะเร็งหลอดเลือดในสมองตีบโรคหัวเจอโรคไขข้อล่มไปถึงลดความเสี่ยงสภาวะสมองเสื่อมจากการปกป้องของไมโตคอนเดรียและตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้สร้างสารประกอบที่ชื่อว่า เอ พี สามสิบเก้า ขึ้นมาเป็นไฮโดรเจนซัลไฟด์แบบอ่อนๆหรือภาษาบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าขึ้นตดแบบ soft ๆที่ดมกันได้ทุกเพศทุกวัยหรือขึ้นตดเทพที่ดมง่ายกว่าหั่นแหละและผลการวิจัยชิ้นนี้ก็ยังถือตีพิมพ์ในวารสาร Medicinal Chemistry Communications อีพร้อมป้าโถถาเว้าภาษาอังกฤษ เพื่อสิดมกระดมได้ และมาต่อกันที่ประเทศเมียนมาเกิดเหตุยนต์ของกองทัพตกที่เนปิดอร์เมืองหลวงใหม่ของเมียนมาในวันที่ สิบ เดือน สอง สองพันสิบหก สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าเครื่องบินน้อยแบบใบพัดของกองทัพเมียนมาได้ตกลงในกลางทุ่งนาหลังจากบินออกจากรันเวย์เบงโซข่าวเบื้องต้นมีการรายงานว่าทหารเสียชีวิต สี่ คนและบาดเจ็บ หนึ่ง คนชาวบ้านผู้เห็นเหตุการณ์ได้เล่าว่าหลังจากเครื่องบินลำดังกล่าวได้บินออกจากรันเวย์เพียงคราวเดียวก็เกิดไฟลุกวาบวาบปานพัดผักบุ้งไฟแดงหลังจากนั้นยนต์ลำดังกล่าวก็ได้ตกลงมาตามทฤษฎีแห่งโน้มถ่วงของกาลิเลโอและนิวตันได้เขียนไว้ส่วนสาเหตุของการตกในครั้งนี้ก็ยังอยู่ในการสืบสวนของเจ้าหน้าที่และเรื่องสุดท้ายมาต่อกันที่ประเทศจีนสังคมโหดอีแล้วเมื่อมีสาวน้อยถือตบและถือแก้เซอร์โซนมในสถานที่สาธารณะมีคนถ่ายคลิปแล้วไปแชร์กันว่อนโซเชียลตีกันกระถือไปแล้วมีง่ามพอแห้งในยังมีหน้ามากลุ่มเบื้องนมภาษาเจอพวกสายหื่นนี่เฮ้ยเดลิเมลได้รายงานว่ามีสาวน้อยอายุ สิบหก ปีถือลุ่มทำให้ร่างกายในลานจอดรถเมืองเฮงซวยเฮ้ยเฮงซุยมณฑลเหอเป่สาวน้อยวัยสิบหก ปีถือกลุ่มวัยรุ่นสามคนมาหุ้มทำร้ายร่างกายแล้วแก้เสื้อจนเหลือแต่ชั้นในตัวเดียวเห็นนมแวบๆอ้วบอันซะเฮ้ยตื่นเถอะตื่นแล้วนำคลิปดังกล่าวไปเผยแพร่ทางโซเชียลแล้วก็มีคนแชร์กันอย่างหลงไหลในคลิปนั้นสามสาวมหาบัลไลก็ได้หัวเราะเยาะเย้ยตลอดเวลาโอ้ยสมัครน้ำลายตายนะแม่ในขณะที่ผู้ก่อเหตุนั้นฮ้องไห้ซอยเหลือตัวเองไม่ได้หลังจากคลิปนี้ถือแซ่ออกไปท่านเป่าเฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้สั่งกับผู้ก่อเหตุมามอบตัวซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบสาม สิบสี่ และ สิบหก ปีโอ้ยเห็นแต่น้อยแต่นอสูนี่และตอนนี้สามสาวมหกก็ได้มามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเป็นตัดหน้าคักกามาตบอมวยแฟนกูอีเฮ้ยจูไฟไหมจบข่าวผู้ที่เบิ่งคลิปนี้จะจบกรุณาใส่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์เป็นประโยชน์ท่านสามารถติดตามคลิปใหม่ของพวกเราได้ทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage ของ UNA Studio ขอขอบเจอน้ำดื่มเรามาคำน้ำดื่มสะอาดเพื่อสุขภาพการันตีด้วยมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองพัน จากองค์กรอนามัยโลก